ขอบคุณคนสวยที่ถ่ายคลิปให้ปีเตอร์ลั่นกลัวเมียมากโพสต์คลิปงานหลักเมื่อกลับถึงบ้านหลังไปทำงานต่างจังหวัดหลายวัน ปีเตอร์คอออนปาไดเรนดันเผยโมเมนต์สุดสวีทกับหวานใจพร้อมเผยว่าไปถ่ายหนังที่ต่างจังหวัดมาหลายวันกลับมาบ้านก็อย่างที่เห็นละครับให้ถ่ายว่าอันไหนคืองานหลักกลัวเมียครับโดยเป็นคลิปหนุ่มปีเตอร์กำลังล้างถ้วยล้างชามที่บ้านอย่างขยันขันแข็งจากนั้นหวานใจเดินเข้ามาหาพร้อมชูนิ้วมินิฮาร์ทและหยิกแก้มด้วยความเอ็นดูด้านปีเตอร์ก็บอกว่า พ่อบ้าน โดยมีคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์อาทิจักชวินเข้ามาแซวว่าหมั่นไส้เมยากก็บอกว่าซื้อเครื่องล้างจานเลยพี่ด้านแฟนแฟนแอบชมพ่อบ้านตัวอย่างพร้อมถามเมื่อไหร่จะเปิดตัวหวานใจอาทิเมื่อไหร่พ่อบ้านจะเปิดตัวคุณนายคะที่สุดแล้วพีเตอร์ทำถูกต้องแล้วค่ะคุณพ่อบ้านดีต่อใจข้าเป็นต้น ก่อนจะโพสต์อีกขณะถือตะกร้าผ้าไปซักพร้อมแคปชั่นว่าดูท่าทางจะชอบกันใหญ่เอาไปเลยอีกหนึ่งคลิปปกติอาจจะไม่ค่อยเห็นผมในบทบาทแบบนี้สักเท่าไหร่แต่บอกไว้เลยว่าเด็กฝรั่งก็ทำงานบ้านเป็นทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าจะยอมรับหรือไม่ขอบคุณคนสวยที่ถ่ายคลิปให้ครับ